สวัสดีครับนี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับเรื่องราวของฟุตบอลไทยนะครับที่เราได้นำมาเสิร์ฟท่านผู้ชมเนี่ยเป็นประจำทุกวันแบบนี้ครับแต่วันนี้เรามาพร้อมกับสโลแกนใหม่ของช่องคิดไซด์โค้งด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องกีฬาคิดถึงคิดไซด์โค้งครับแต่ก่อนที่จะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับเสื้อคิดไซด์โค้งคอลเลคชันพิเศษนะครับตอนนี้ restock ทุกไซส์แล้วนะครับสำหรับเสื้อเชียร์บอลไทยที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างคิดไซด์โค้งโวลและดีไซเนอร์เสื้อบอลมือต้นๆของไทยอย่างเฮดเอกสีสันสวยงามถ่ายทอดเรื่องราวของฟุตบอลไทยในทุกมิติเพื่อพลังของกีฬาความคิดสร้างสรรค์และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกันมันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทยราคา 890 บาทตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Think Curve คิดไซด์โค้งได้แล้วนะครับ
เปิดหัวข่าวไซโค้งวันนี้ด้วยเกมไทยลีกประจำวันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน 2568 นะครับ ซึ่งมีแข่งขันทั้งหมด 3 คู่ เริ่มด้วยเกมของราชบุรี FC เปิดรังรับการมาเยือนของ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด เกมนี้มีประตูเกิดขึ้นลูกเดียวจากผลงานของริจาโร ซิฟโควิช จบเกม BU บุกมาคว้าชัยด้วยสกอร์ 1-0 นะครับ เก็บเพิ่มเป็น 13 คะแนน ขยับขึ้นมาทาบกับราชันมังกร ตามหลังจากฝูงบุรีรัมย์อยู่ 6 คะแนน โปรแกรมของ BU ต้องบอกว่าแน่นจริงๆครับ ลงเล่นแทบจะทุก 3 วัน ก็ต้องพยายามสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นหมุนเวียนใช้ตัวเท่าที่มีนะครับต้องคำนึงถึงเกมต่อไปเสมอโค้ชแบนต้องเลือกผู้เล่นที่ฟิตและก็สมบูรณ์ที่สุดนั่นทำให้เราเห็นกันตพลคีรีแรงถูกส่งลงสนามในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับแต่ถึงแม้จะมีการปรับขุมกำลังแต่ก็แทบจะไม่ส่งผลกระทบต่อเกมของ BU เลยเพราะระบบที่โค้ชแบนเซตไว้เนี่ยแน่นมากนะครับทุกคนเล่นตาม job ที่ได้รับมอบหมายเข้าใจบทบาทหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างดีทำให้ยังเล่นในวิธีการที่ทีมถนัดได้รูปเกมคู่นี้ค่อนข้างสูสีครับมีโอกาสเข้าทำพอๆกันแต่แบงคอกมีทีเด็ดที่ขาดมากกว่ามาได้ประตูสำคัญและเป็นประตูตัดสินเกมนะครับก็ต้องชมริจาโร ซิฟโควิชที่ดึงจังหวะให้กำพลปฐมอาคากุลออกมาจากเส้นครับและยิงสวนตัวเข้าไปอย่างเหนือชั้นเลยอีกคนที่เด่นมากในเกมนี้ก็คือปฏิวัติคำไหมครับนายประตูทีมชาติไทยที่ป้องกันลูกยิงไว้ได้ทุกรูปแบบเลยนะครับจบเกมด้วยสถิติ 8 เซฟมีส่วนสำคัญกับการพา BU เก็บคลีนชีทและก็ 3 คะแนนกลับบ้านครับเช่นเดียวกับแนวรับดูเหมือนว่า BU เนี่ยจะเจอคู่หูที่เข้าขากันแล้วครับอย่างเอเวอร์ตันและครอฟฟิลิปไมอาร์เล่นได้ดีจริงๆนะครับสอดประสานกับเอเวอร์ตันได้อย่างลงตัวและช่วยยกระดับเกมรับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนี่คือคู่เซนเตอร์แบ็กต่างชาติของแท้เลยครับแข็งแกร่งแล้วก็จับคู่กันได้ work มากชัยชนะนัดนี้ครับช่วยเรียกความมั่นใจของนักเตะ BU กลับมาได้เยอะเลยครับหลังจากบุกไปแพ้ยะโฮดารุตาซิมแบบขาดลอย 4-0 ในถ้วยช้อปปี้คัพก่อนมีโปรแกรมลงเล่นรายการนี้กับเปอร์ซิบบันดุงแชมป์ลีกอินโดนีเซียในช่วงกลางสัปดาห์ฝั่งราชบุรีเนี่ยคำพูดที่ว่าขาดกันขาดใจไม่เกินจริงนะครับแดนกลางของทีมดูไม่ smooth เหมือนเดิมเมื่อไม่มีธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรคอยขับเคลื่อนเกมทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรยังทดแทนไม่ได้เต็มร้อยครับต้องใช้เวลาปรับอีกสักระยะหนึ่งเพราะกันเนี่ยสร้างมาตรฐานไว้สูงจริงๆครับซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันว่าเขาเนี่ยจะหายทันช่วยทีมชาติไทยในโปรแกรมฟีฟ่าเดย์หนนี้หรือเปล่าส่วนแดนหน้าอย่างเอ็นจีว่าก็แทบจะไม่มีพื้นที่เลยครับโดนคู่เซนเตอร์ของ BU ตามชิดตลอดจนหายเข้ากลีบเมฆส่วนตัวสำรองที่ลงมาอย่างอิกซานฟันดี้ก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้างก็เลยสร้างความแตกต่างไม่ได้นะครับและกลายเป็นผู้แพ้ในเกมนี้ไป ราชบุรีต้องลืมความผิดหวังและกลับไปโฟกัสกับการฟื้นฟูร่างกายครับเพราะพวกเขามีโปรแกรมหนักรอในถ้วย ACL2 อยู่เมื่อต้องเจอกับของแข็งอย่างกัมบะโอซาก้าในวันที่ 2 ตุลาคมนี้ครับมาต่อกันที่เกมที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับนครราชสีมา มาสด้า FC เปิดรังรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดครับเกมนี้จบลงด้วยผลเสมอ 1-1 เคนันตูรานยิงให้ทีมเยือนนำก่อนครับก่อนที่เดนิสมูริโลจะมายิงจุดโทษช่วยเจ้าบ้านมีแต้มติดมือครับก่อนเข้าสู่รายละเอียดในเกมเนี่ยผมขอพูดถึงสภาพสนามเกมนี้หน่อยนะครับเรียนตามตรงว่าไม่ไหวจริงๆครับตะปุ่มตะบ่ำทั้งสนามเลยไม่ได้ช่วยทั้ง2ทีมนะครับหนำซ้ำยังต่อบอลยากคุณภาพเกมก็พลอยไม่สนุกไปด้วยครับนี่คือเรื่องที่จริงจังแล้วก็ซีเรียสมากเลยครับเพราะมันไม่ได้ส่งผลต่อรูปเกมอย่างเดียวแต่ยังเสี่ยงทำให้นักเตะได้รับบาดเจ็บข้อเท้าพลิกได้ง่ายมากนะครับถ้าใครได้ดูเกมที่โคราชเปิดบ้านเสมอกับชลบุรี 0-0 สนามก็เป็นแบบนี้เลยครับและมีส่วนทำให้เดนิสมูริโรได้รับบาดเจ็บด้วยนี่คือเรื่องใหญ่ที่ต้องจัดการนะครับเจ้าของสนามต้องปรับปรุงไทยลีกเองก็ต้องเข้ามาตรวจสอบมีมาตรการที่เข้มงวดเพื่อช่วยปกป้องสุขภาพของนักฟุตบอลเพราะมันไม่ได้ส่งผลดีต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยจริงๆนะครับว่ากันตามรูปเกมแล้วเนี่ยเมืองทองครองบอลได้ดีกว่าครับและมีโอกาสจบสกอร์มากกว่าแต่เปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้ครับได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นยังขาดความเฉียบคมโดยเฉพาะจังหวะยิงคนเดียวหนึ่งๆของคณะคำยกในช่วงท้ายเกมส่วนประเด็นจุดโทษเนี่ยก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะครับก็จริงอยู่ว่าเดนิสมูริโลถึงบอลก่อนแต่ว่าอาร์มินเกลฟก็โดนบอลในจังหวะต่อมาครับก่อนจะเกิดการปะทะกันและพอเกิดเคสของวิกเตอร์โยเคเรสกับนิกโป๊ปในเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างนิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลมันยิ่งทำให้เป็นข้อเปรียบเทียบเลยครับจังหวะเนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆโยเคเรสถึงบอลก่อนแต่โป๊ปก็สกัดโดนบอลในจังหวะต่อมาก่อนเกิดการปะทะกันซึ่งผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกเช็ค VAR แล้วไม่ให้จุดโทษก็ต้องรอดูเหมือนกันนะครับว่าเมืองทองจะมีการส่งหนังสือร้องเรียนการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินหรือเปล่าเมืองทองก็ยังต้องตามหาชัยชนะต่อไปนะครับหลังสะดุดในลีกมา3เกมติดต่อกันแล้วซึ่งการเยือนโคราชไม่เคยเป็นงานง่ายสำหรับพวกเขาครับเพราะเมืองทองบุกมาเก็บ3แต้มที่ไม่ได้มาตั้งแต่ปี 2019 หรือว่า6เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับเป็นโจทย์ที่โค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคต้องแก้ไขต่อไปครับส่วนฝั่งโคราชแฮปปี้กับการได้1คะแนนแน่นอนครับนับตั้งแต่ได้โค้ชระอิสระศรีทโรเข้ามาคุมทีมพวกเขากลายเป็นทีมที่แพ้ยากนะครับเล่นเหนียวแน่นวิ่งสู้ฟัดและหัวจิตหัวใจเกินร้อยนี่เป็นอีกเกมนะครับที่โคราชตามหลังก่อนแต่สุดท้ายก็ยังกลับมาได้เหมือนเดิมส่วนคนยิงประตูอย่างเดนิสมูริโลหลังยิงประตูได้นอกจากจะทำท่า signature รีดกีตาร์แล้วนะครับเขายังจูบไปที่โลโก้ของสโมสรที่หน้าอกเสื้อด้วยเพื่อสื่อให้ทุกคนเห็นนะครับว่าเขารักนครราชสีมาจริงๆหลังจากกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไปดราม่าครับหาว่าเขาแกล้งเจ็บจนเดนิสต้องเข้าไปชี้แจงความจริงแหละครับมาต่อกันที่เกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับที่ True BG Stadium BG ปทุมยูไนเต็ดลงสนามพบกับการท่าเรือ FC ปรากฏว่า The Rabbit ยังคงทำได้ดีต่อเนื่องครับเป็นฝ่ายเอาชนะสิงห์เจ้าท่าไปด้วยสกอร์ 2-0 โดยได้ประตูจากสุรชาติสารีพิมพ์ทั้ง 2 ลูกเลยนะครับจุดเปลี่ยนของเกมคือจุดโทษของไบรอันเปเรียครับที่ยิงไปติดเซฟของสรานนท์อนุอินทำให้โมเมนตัมเนี่ยเทไปทางฝั่งของ BG ทันทีครับผิดพลาดแค่ครั้งเดียวเนี่ยถึงแพ้เลยมีโอกาสแล้วทำไม่ได้ก็โดนลงโทษตัวของเปเรียรู้ตัวเลยนะครับว่าเสียหายมากถึงกับต้องยกมือขึ้นมาไหว้ขอโทษเพราะถ้าลูกนั้นเข้าเนี่ยท่าเรือ จะเป็นฝ่ายคุมสถานการณ์ทันทีครับนี่คือความโหดร้ายของเกมฟุตบอลครับบางครั้งก็ไม่มีโอกาสให้คุณได้แก้ตัวรูปเกมท่าเรือไม่ได้เป็นรองเลยนะครับแต่พอทำไม่ได้สถานการณ์มันก็เปลี่ยนไปส่วนตัวต่างชาติของท่าเรืออย่างกาก้าเมนเดสก็ยังไม่เต็มร้อยทำให้ต้องเปลี่ยนตัวออกเช่นเดียวกับลูคัสโตคันตินนะครับที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาผลการแข่งขันออกมาแบบนี้เนี่ยอเล็กซานเดรกาม่าก็กดดันหนักเหมือนกันครับแพ้ใครไม่แพ้มาแพ้ BG ไปลองฟังความรู้สึกของเขาหลังจบเกมกันครับ
แน่นอนครับกีฬาฟุตบอลครับมันมีความกดดันทุกวันอยู่แล้วครับกาม่าก็ยอมรับว่าการที่ทีมครับเล่นฟอร์มแบบไม่สม่ำเสมอแบบนี้ครับส่งความกดดันแน่นอนครับกาม่าพูดกับลูกทีมเสมอครับว่าการจะเป็นแชมป์ครับคุณต้องรักษาฟอร์มครับต้องเล่นฟอร์มต่อเนื่องครับอย่าแมตช์นึงเล่นดีแมตช์นึงเล่นแย่แบบนี้ไม่ได้ครับพยายามรักษาฟอร์มให้มันต่อเนื่องครับแต่วันนี้กาม่าก็มองว่าลูกทีมเขาไม่ได้เล่นแย่ครับอย่างแมตช์ที่ผ่านมาท่าเรือเล่นได้ดีมากพอวันนี้กาม่าก็มองว่าลูกทีมก็เล่นยังเล่นได้ดีครับท่าเรือเล่นดีครับสร้างโอกาสด้วยซ้ำแล้วก็มีโอกาสที่จะยิงจุดโทษได้แต่พอเราพลาดจุดโทษไปครับ มงตั้มก็อาจจะเปลี่ยนไปนักเตะความรู้สึกอาจจะเปลี่ยนไปครับซึ่งกาม่ามองว่าถ้าณช็อตนั้นครับถ้ายิงจุดโทษขึ้นนำก่อนนะเกมอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ครับแต่พอเราเด็ดขาดไม่พอครับและเป็นทาง BG ที่เด็ดขาดมากกว่ายิงได้2ประตูก่อนก็เขาก็สมควรแล้วครับซึ่งกาม่าก็เป็นโค้ชที่มองเกี่ยวกับผลลัพธ์ครับแน่นอนครับฟุตบอลอยู่ที่ผลลัพธ์ครับจะไม่มองว่าถ้าบางทีหรือว่าถ้าไม่ผลลัพธ์คือผลลัพธ์ครับ 2-0 ก็คือ 2-0 แล้วกาม่าก็ค่อนข้างแน่นอนมันเสียใจครับเพราะว่าวันนี้กาม่าพูดกับทีมว่าวันนี้เราต้องได้แต้มจาก BG ไป
ว่ากันด้วยเรื่องของคะแนนเนี่ย6นัดมี7คะแนนรั้งอันดับ8ของตารางพอผลงานออกมาแบบนี้เกมหน้าที่จะกลับเล่นในบ้านพบพลังการ FC กาม่าก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับนอกจากต้องพาทีมเก็บ3แต้มก่อนพักเบรกทีมชาติให้ได้ไม่อย่างนั้นอะไรที่ว่าแน่ๆก็อาจจะไม่แน่ก็ได้นะครับตัดมาที่ฝั่ง BG ก็คู่ควรกับการได้3คะแนนจริงๆครับเพราะว่าเด็ดขาดกว่าและก็เป็นอีกเกมที่พวกเขาปรับมาเล่นหลัง4แล้วได้ผลครับเชื่อว่าคุณประวินที่เราออกไปคงนั่งเช็คผลการแข่งขันพร้อมกับรอยยิ้มและน่าจะแฮปปี้ไปด้วยแปลกเหมือนกันนะครับฟุตบอลตอนอยู่ไม่เล่นแบบนี้ตอนอยู่เล่นกันไม่ได้ซึ่งโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์ได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้ด้วยก็ลองไปฟังกันหน่อยแล้วกันนะครับ
พี่คิดว่าเรากดดันกัน แทบจะทั้งสโมสรอยู่แล้วไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งครับพี่ก็พยายามก่อนหน้านี้ก็ พยายามปลุกใจน้องๆแหละแต่บางทีมันก็ ยากถ้าสมมติว่านักกีฬาเขาไม่พุชกันเองโอเคหน้าที่ของโค้ชโอเคฝึกซ้อมให้กำลังใจแล้วก็กระตุ้นนะแต่ว่าพี่รู้สึกว่า จากเกมที่แล้วหรือก่อนเกมที่แล้วที่แบบเราคุยกันมากขึ้นครับเราเหมือนได้เปิดใจกันมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าเรา ต้องการเวที่เราจะเล่นจริงๆมันก็เลยทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยมันฮึกเหิมมันดูผลการแข่งขันจากเกมที่แล้วด้วยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งทำให้รู้สึกว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้นจนส่งผลถึงเกมนี้
ส่วนนักเตะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือสุรชาติสารีพิมพ์ในวัย 39 ปีครับแต่กลับโชว์ฟอร์มชนิดรุ่นน้องยังอายและถูกโฉลกกับการลงดวลกับการท่าเรือนะครับเป็นตัวแสบชอบยิงใส่การท่าเรือตั้งแต่สมัยอยู่กับเพื่อนตำรวจแล้วนะครับผมไม่ได้พูดลอยๆครับสถิติมันระบุชัดเจนครับท่าเรือคือคู่แข่งที่สุรชาติยิงได้มากที่สุดในอาชีพการค้าแข้งก็คือ6ประตูนะครับจาก12เกมและเขาก็น่าจะสร้างสถิติเป็นผู้เล่นอายุมากที่สุดที่ยิง2ประตูในเกมเดียวของไทยลีกด้วยใครจะไปเชื่อแหละครับว่าสุรชาติในวัยเกือบ40ยังคงเป็นแกนหลักของทีมเล่นเหมือนปีกแต่หุบเข้าไปเล่นร่วมกับกองหน้าได้ยิ่งแก่ยิ่งเก๋าลูกหัวลูก tap in ขอให้บอกเลยครับเก๋าไม่เก๋าในระยะเวลาห่างกันไม่กี่วันเนี่ยสุรชาติก็ยิงทั้งบุรีรัมย์ทั้งการท่าเรือมาแล้วก็ต้องชื่นชมเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาของ BG แล้วก็วินัยของพี่เก่งนะครับที่ดูแลสภาพร่างกายดีมากๆมีวินัยสุดๆเลยครับ passion ยังคงเต็มร้อยไม่อย่างนั้นคงยืนระยะบนลีกสูงสุดไม่ได้นานขนาดนี้แหละครับต่อกันที่เรื่องราวของพลังการ FC กันบ้างนะครับซึ่งตอนนี้กำลังง่วนอยู่กับการสรรหาโค้ชใหม่ก็มาคุมทีมแทนโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับก่อนหน้านี้ก็ได้สัมภาษณ์มิลอสยอกสิทธิ์ไปแล้วแต่ก็ยังไม่มีการตกลงเซ็นสัญญาแต่อย่างใดนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าบอร์ดของพลังการต้องการเฟ้นหาคนที่ใช่ที่สุดและมีแคนดิเดตอยู่ใน list หลายคนครับซึ่งคิดไซโค้งได้รับข้อมูลมานะครับว่าหนึ่งในนั้นมีชื่อของร็อบบี้ฟาวเลอร์ครับตำนานดาวยิงของลิเวอร์พูลซึ่งนายแพทย์ประวัติกิจธรรมกุลนิตก็เป็นแฟนบอลของหงแดงอยู่แล้วครับไม่ใช่มีแค่ชื่อเท่านั้นนะครับแต่ได้มีการพูดคุยกันแล้วด้วยเพราะฟาวเลอร์สนใจงานนี้และเป็นคนเสนอตัวเข้ามาคุมพลังการเองครับเขาพร้อมกลับมาทำงานในเมืองไทยอีกครั้งหลังจากเคยเป็นทั้งนักเตะและก็โค้ชของเมืองทองยูไนเต็ดในระหว่างปี 2011 ถึง 2012 นะครับขณะที่งานคุมทีมล่าสุดของฟาวเลอร์เนี่ยคือการเป็นเฮดโค้ชของอัลควาเซียครับในลีกซาอุดิอาระเบียซึ่งเขาพาทีมชนะ 4 เสมอ 2 ใน 6 เกมแรกแต่อยู่ๆก็ไม่ได้ไปกันต่อครับนำมาซึ่งการยกเลิกสัญญาในเดือนตุลาคมปี 2023 ต้องบอกว่าคุณสมบัติของฟาวเลอร์เอาจริงตอบโจทย์พลังการที่แข้งดังจากยุโรปอยู่เยอะนะครับด้วยความที่เขาเคยเป็นอดีตนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีกทำให้มีบารมีได้รับความเคารพจากผู้เล่นรุ่นหลังสูงเลยครับเรียกว่าเป็นแต้มต่อที่น่าสนใจแต่อย่างไรก็ตามครับตอนนี้บอร์ดบริหารของพลังการยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครครับกระบวนการคัดสรรเป็นไปด้วยความเข้มข้นจริงๆก็ต้องรอดูสถานการณ์ต่อจากนี้นะครับว่าสุดท้ายใครจะเข้าวินมาเป็นโค้ชคนใหม่ของทีมจะเป็นมิลอสฟาวเลอร์หรือว่าคนอื่นๆถ้ามีความคืบหน้าคิดไซโค้งจะรีบนำมารายงานทันทีครับปิดท้ายที่ความเคลื่อนไหวของอุทัยธานี FC นะครับที่ฟอร์มสวนทางกับความคาดหวังจมอยู่อันดับสุดท้ายของตารางเก็บได้แค่2คะแนนจาก6เกมยังชนะใครไม่เป็นนั่นทำให้อนาคตของจิโน่เลเตรี่กับทีมน่าจะจบสิ้นแล้วแหละครับหลังจากนี้คงจะมีการพูดคุยตกลงยกเลิกสัญญาและจ่ายเงินชดเชยกันไปในเมื่อจิโน่ไม่ยอมประกาศลาออกเพื่อรับผิดชอบผลงานครับฝั่งผู้บริหารอุทัยธานีก็เริ่มทาบทามแคนดิเดตโค้ชคนใหม่แล้วครับโดยมีชื่อของนาเทิดศักดิ์ใจมั่นที่ปัจจุบันเป็นประธานเทคนิคของนากาเวิลด์ในลีกกัมพูชาอยู่ใน list รายชื่อที่น่าสนใจนะครับรวมถึงในรายของโค้ชเอ็กซ์วัชพลแก้วผลึกอดีตผู้จัดการทีมของการท่าเรือ FC ดีกรี Pro License ซึ่งถูกเรียกเข้าไปสัมภาษณ์ด้วยก็ต้องรอลุ้นแหละครับว่าโค้ชคนใหม่ของช้างป่าห้วยขาแข้งจะเป็นใคร แต่ดูแล้วเนี่ยพวกเขาสนใจโค้ชไทยเป็นพิเศษนะครับส่วนอาการบาดเจ็บของเบนจามินเดวิสที่แฟนบอลชาวไทยเนี่ยพากันเป็นห่วงจากจังหวะที่โดนพีรพัฒน์ขมิ้นทองผู้เล่นของระยองเนี่ยเสียบเปิดปุ่มใส่นะครับจนโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามจากภาพที่เราเห็นในการถ่ายทอดสดต้องบอกว่าน่ากลัวมากมีโอกาสเจ็บหนักพักยาวได้เลยแต่ล่าสุดเนี่ยเบนเดวิสเข้ารับการสแกนแล้วนะครับปรากฏว่าไม่ได้มีอาการบาดเจ็บหนักที่น่ากังวลพักแค่ 2-3 วันก็น่าจะโอเคแล้วล่ะครับนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของทีมชาติไทยและก็มาซาทาดะอิชิอิที่มีคิวดวลกับไต้หวันในเกมเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดสำคัญในโปรแกรมทีมชาติหนนี้นะครับซึ่งเบนเดวิสน่าจะพร้อมลงสนามช่วยทีมช้างศึกอย่างไม่มีปัญหาส่วนในรายของสุพนัทเหมือนตาที่เจ็บจากการช่วยบุรีรัมย์ในเกมล่าสุดดูจะน่าห่วงนะครับเพราะว่ามีปัญหากล้ามเนื้อแฮมสตริงก็ต้องรอเช็คให้ละเอียดว่าเป็นอาการบาดเจ็บในระดับไหนซึ่งก็ต้องภาวนาอย่าให้เป็นในระดับที่รุนแรงเลยนะครับ
และทั้งหมดคือข่าวไซด์โค้งในวันนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรา และเป็นกำลังใจให้กับชาวคิดไซด์โค้งด้วยนะครับ และอย่าลืมครับ เรื่องกีฬาคิดถึงคิดไซด์โค้ง วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ